บทที่ 5 วิชาตลาดออนไลน์ e-commerce จะว่าด้วยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของ e-commerce พื้นฐานของ e-commerce นั้นจะประกอบไปด้วยอินเทอร์เน็ตพื้นหลังของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เครือข่ายที่เชื่อมต่อกันหลายพันเครือข่ายและคอมพิวเตอร์หลายล้านเครื่อง เชื่อมโยงธุรกิจสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและบุคคล ระบบของ World Wide Web หนึ่งในบริการยอดนิยมของอินเทอร์เน็ต ให้การเข้าถึงเว็บเพจประมาณพันล้านล้านฉบับ มีคนใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก 4,000 ล้านคน วิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ตในปี 1960 จนถึงปัจจุบัน เฟสของนวัตกรรมเนี่ยจะเริ่มในปี 1964 ถึง 1974 เป็นการสร้างเครือข่าย เป็นเฟสของการสร้างสถาบันเนี่ยจะเริ่มในปี 1975 ถึง 1994 ค่ะสถาบันการเงินขนาดใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนด้านเงินทุนและความชอบธรรม ระยะการค้า 1995 ถึงปัจจุบันบริษัทเอกชนดำเนินการขยายฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ตและบริการในท้องถิ่น อินเทอร์เน็ต IP address สิ่งที่ติดต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ต้องมีบ้านเลขที่หลัง address บ้านเลขที่ในอินเทอร์เน็ตนั้นเขาเรียกว่า IP address ซึ่งมีขนาด 32 บิต มาตรฐาน IPv4 ทุกสิ่งที่ติดต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ต้องมี address IPv4 คือแสดงให้เป็นชุดตัวเลขแยกต่างหาก 4 ชุดที่ทำเครื่องหมายไว้ตามช่วงเวลา เช่น 201.61.186.227 ตัวอย่างที่ 2 Class C Address เครือข่ายที่ระบุชุดแรก 3 ชุดคอมพิวเตอร์ที่ระบุโดยชุดสุดท้าย IPv6 รายละเอียดนี้ก็คือเวอร์ชันใหม่ IPv6 มีที่อยู่ 128 บิต สามารถจัดการที่อยู่ได้สูงสุดถึง 2 ยกกำลังของ 128 IPv4 สามารถจัดการได้เพียง 4,000 ล้านเท่านั้น เส้นทางข้อความอินเทอร์เน็ต TCP/IP และการสลับแพ็กเกจ ข้อมูลที่ส่งไปในอินเทอร์เน็ต เช่น อีเมล และข้อมูลที่เราคุยกันด้วยเสียงหรือด้วยแชทจะถูกส่งเป็นชิ้นแพ็กเกจ และส่งและรับต้องใช้ระเบียบ TCP/IP ดังนั้นข่าวสารอินเทอร์เน็ตจะอยู่ในรูปของแพ็กเกจ มีหัวแพ็กเกจประกอบด้วย address ของผู้ส่งและผู้รับแพ็กเกจ จะหาเส้นทางจากเครื่องผู้ส่งไปยังเครื่องผู้รับโดยใช้เส้นทางที่ต้องเชื่อมในเครือข่ายระดับโลก ระเบียบวิธีการส่งเรียกว่า TCP/IP หรือ Transmission Control Protocol Internet Protocol เส้นทางข้อความอินเทอร์เน็ตและการสลับแพ็กเกจจากในรูปนะคะ เราเริ่มมามองกันที่ข้อแรกคือเอาข้อมูลมาสร้างเป็นแพ็กเกจย่อย แล้วส่งออกโดยมีการใส่ที่อยู่ผู้ส่งและผู้รับ แพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเดินทางอย่างอิสระ เส้นทางที่ว่างโดยใช้ระเบียบวิธีที่กำหนดโดย Routing Algorithm ในเรื่องที่ 3 เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วแพ็กเกจจะรวมตัวประกอบกันมาเป็นข้อมูลเพื่อส่งออกมา ชื่อโดเมน DNS และ URLs address ต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตจะแปลงเป็นชื่อเรียกโดยเครื่องแม่ข่ายที่เรียกว่า Domain Name Server เพื่อความสะดวกในการใช้ เช่น เครือแม่ข่าย rmutp mooc .org หรือ mooc ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมี address ว่า 119.59.140.43 ชื่อ rmutp.ac.th เรียกว่า URL หรือ Uniform Resource Locator เมื่อใช้ในเว็บเบราว์เซอร์โดยไม่ต้องไปจำตัวเลขที่เป็น address เลยค่ะ Computer Client Server ระบบคอมพิวเตอร์ e-commerce เนี่ย จะเป็นแบบ Client และ Server ตัว Client เนี้ยอาจจะเป็น PC หรือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต โดยที่โปรแกรม e-commerce จะอยู่ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ เครื่องเซิร์ฟเวอร์อาจจะตั้งอยู่ที่ออฟฟิศหรือฝากไว้ที่ Data Center หรือไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์แต่เช่าใช้ Internet Service Provider ได้ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่มีประสิทธิภาพ เครื่องลูกข่ายที่เชื่อมต่ออยู่ในเครือข่ายกับเซิร์ฟเวอร์ 1 เครื่องหรือมากกว่า เซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ทั่วไปสำหรับลูกค้า จัดเก็บไฟล์ โปรแกรม ซอฟต์แวร์ ในปัจจุบันเนี่ย เราใช้วิธีเช่าใช้เซิร์ฟเวอร์จากระบบคลาวด์ ใครเป็นผู้ดูแลควบคุมอินเทอร์เน็ต 1. องค์กรที่มีอิทธิพลต่ออินเทอร์เน็ตและตรวจสอบการดำเนินงานรวมถึงได้แก่ คณะกรรมการสถาปัตยกรรมอินเทอร์เน็ต IAB บริษัทอินเทอร์เน็ตสำหรับชื่อและหมายเลขที่ได้รับมอบหมาย ICANN กลุ่มวิศวกรรมกำหนดนโยบายทางอินเทอร์เน็ต IESG คณะทำงานวิทยากรรม วิศวกรรมทางอินเทอร์เน็ต IETF สังคมอินเทอร์เน็ต ISOC คำว่า ISOC ยังแทนในเรื่องของ IP Security ด้วยนะคะ World Wide Web Consortium W3C สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ITU สำหรับในประเทศไทยเราก็มีหน่วยงานที่ควบคุมอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะได้แก่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เป็นผู้ดูแลกฎหมาย สำนักพัฒนาธุรกิจ ทางอิเล็กทรอนิกส์องค์กรมหาชนสพทอ.หรือ ETDA และ TINIC เป็นบริษัทที่จดทะเบียนชื่อโดเมนเนม ได้แก่ .co .th .or .th .co .th เครือข่ายที่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ต เราจะทราบกันได้ยังไงคะว่าอันไหนสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้บ้างเราจะมาลองยกตัวอย่างกันดูนะคะ ได้แก่ เครือข่ายโทรศัพท์ไร้สายก็คือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเช่น iPhone Samsung ซึ่งเราอาจจะรู้จักกันในมุมของ iOS และ Android ค่ะ เครือข่ายส่งข้อมูล IoT เช่น LoRa NB-IoT เครือข่าย Wi-Fi ปัจจุบันนะคะในประเทศไทยจะมีความเร็วอินเทอร์เน็ตให้เลือกเนี่ยมากมายเลยนะคะอย่างเช่นถ้าหากทางด้านของโทรศัพท์ไร้สายเนี่ยจะมีของ AIS True DTAC แล้วก็จะมีผู้ให้บริการความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะที่เกี่ยวกับทางบ้านก็จะมี AIS True 3BB หรือ TOT และยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ต้องถาม Internet Service Provider ละเอียดความเร็วในการอัปโหลดข้อมูลและดาวน์โหลดข้อมูล ต้องลองวัดจริงนะคะ ที่จุดใช้งานเซิร์ฟเวอร์วัดความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เรียนกันมา 5 บทแล้ว ได้คงจะพอได้รับความรู้อะไรบ้างนะคะ จากการเรียนการสอนออนไลน์เกี่ยวกับทางด้านวิชาการตลาดหรือ e-commerce ในบทต่อไปค่ะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Dropshipping คืออะไร อยากรู้ไหมคะว่า Dropshipping คืออะไร มีความสำคัญแค่ไหนกับระบบของ e-commerce ตลาดออนไลน์ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเรียนกันในเรื่องของการเลือกระบบชำระเงิน และการเลือกระบบขนส่ง ในบทสุดท้ายค่ะ การทำตลาด e-commerce หวังว่าเดี๋ยวเราจะมามีข้อสอบและคำตอบกันนะคะ หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะกลับมาเรียนกันในบทต่อไป ติดตามกันในบทที่ 6-10 ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ